คือมึงย้ายเหอะกูขอร้องมึงย้ายมึงย้าย
ย้ายแล้วๆเซ็นแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
คือพอมึงพอมึงย้ายเสร็จเนี่ย
คือจริง ๆอะเหมือนกับเขา เขายัง
ดีลเดยองมันจะง่าย
ขาดแค่ เขาขาดแค่ชูเสื้ออย่างเดียวนะ คือหารูปชูเสื้อไม่เจอ
อืม
น่าจะยังไม่ได้ชู
อืมอืม
แต่ทุกอย่างมัน confirm หมดแล้ว ตอนนี้มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ว่าเขาย้าย อืมแต่มันยังไม่มีรูปชูเสื้อ
หกสิบห้าใช่ไหมหกสิบห้าหรือเท่าไหร่
อ่า ค่าตัว ห้าสิบแปดล้านยูโร
ห้าสิบแปด
บวก บวกโบนัสอีก สิบ ล้าน
อืมก็หกสิบกว่า
อืม หกสิบแปดล้านยูโรแต่เนี่ยมันเป็น
หกสิบกว่าคือตอนนี้โอเค confirm ย้ายนะคือย้ายนะ
หนึ่ง confirm แล้ว confirm แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวบาร์ซ่าประกาศเองแล้ว
เออโอเค งั้นคือต้องมาดูเดยองว่าล่ะว่าคุณตกลงเขาจี้คุณขนาดนี้แล้วอ่ะจะยังไง
ก็เนี่ย ก็มันมีข่าวว่า เนี่ย ถ้าเดอยองไม่ย้ายอะ บาร์ซ่าจะไม่สามารถลงทะเบียน ราฟินญา กับ เลวานได้เว้ย
อ่าเอาอีกตัวหนึ่ง
ก็ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะ ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะ
เอาไปจ่อเอาไปจ่ออีกตัวหนึ่งไปบาซ่าเอาไปจ่อ
ก็ข่าวล่าสุดเหมือนบาร์ซ่า ก็พร้อมทุ่มนะ ให้สมฉายาเจ้าบุญทุ่ม ก็ในเมื่อกูยื่นไป
อ่า
ห้าสิบ มึงนิ่งมึง
อืม
มึงไม่ขยับ
อืม
อ่ะ กูเพิ่มให้เป็น หกสิบ ตอนเนี้ย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
ห้าสิบบวก สิบ อ่ะ กูให้ห้าสิบ
เอาซะหน่อยเออ
บวก สิบเลย อืม
โอ้โห
อืม
แม่งได้จากแมนยูไปเจ็ดสิบห้าสมมติได้จากแมนยูเจ็ดสิบห้า
อ่า เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าที่การันตีนะ
แม่งเอาลงนี่
เจ็ดสิบห้า การันตี แล้วมันมีโบนัสอีก สิบ
เอาลงนี่หกสิบถูกไหมเอาลงนี่ยังเหลือไปเอาอีกตัวเอาเอาเอาลาฟินยามาเสร็จใช่ไหมยังเหลือมาเอาไอ้ตัวนี้อีกเพิ่มอีกนิดนิดหน่อยเอง
อืม ใช่ ๆ
ถูกป่ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ก็อาจจะปล่อยเดปายออกไปขายสักสิบยี่สิบ
ใช่ ก็มันก็ต้องมีขายได้อีกแหละ
อ่าคือคราวนี้มึงมึงมึงเอาตัวตัวเด็กๆออกไปแล้วเอาตัวหนักเข้ามา
เออต้องมีขายได้อีก เพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งขาย ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งขาย Coutinho ไป
อ่าใช่ไหมคือ
เขาเพิ่งขาย Coutinho ไป ใช่
บาซ่าแม่งก็ไม่โง่
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือ
ไอ้โจนลาโจนลาปอร์ต้าเขาเก่งอยู่ โจนลาปอร์ต้าเขาเก่งอยู่
คือคือปัญหาคือมึงต้องบริหารตัวนักเตะทั้งทั้งขาเข้าขาออกดี
ปัญหาตอนเนี้ยคือค่าเหนื่อยเดอยองอะ มันไปทำให้เพดานมันเต็มเว้ย เออ ปัญหาเดียวเลย
ๆมันเป็นรอยยิ้มของเด็กผีทุกคน <laughs> แม้อาจจะเป็นความทุกข์ของเดยองไหม
ไม่รู้จะจบยังไงจริงๆว่ะดีลเดอยองอะ คือเราเข้าใจทุกฝ่ายนะว่าบาร์ซ่าก็ต้องการเคลียร์ค่าเหนื่อย
อืม อืม
คือบาร์ซ่าน่ะเขายินดีจะให้เดอยองอยู่ต่อ อยู่ในแผนการทำทีมได้ แต่คุณต้องลดค่าเหนื่อยลงมา
อืมอืม
เพื่อ
อืม
ผมจะได้เอาไอ้ช่องว่างที่หายไปเนี่ย ไปเอาคนอื่นมายัด นึกออกไหม แต่ถ้าเท่าช่องว่างค่าเหนื่อยคุณมันเต็มอยู่อย่างเงี้ย
แต่
ผม register คนอื่นไม่ได้ ผมลงทะเบียนคนอื่นไม่ได้
คือแต่ต้องยอมรับนะว่าบาร์ซ่าเนี่ยหลังยุคเมสซี่เป็นอะตกต่ำเลยตกต่ำจริงๆตกต่ำมาก
ไม่มัน มันตก แต่มัน แต่สังเกตไหมว่า เราใช้คำว่าหลังยุคเมสซี่
ๆอืม
ปีเดียวเองนะ
ก็เข้าใจแต่ปัญหาคือพอมันตกต่ำไม่เคยตกต่ำอย่างนี้มาก่อนเนี่ยมันจะต้องมีการที่จะต้องปฏิรูปทีม
เพิ่งปีเดียวเองนะ ถ่ายเลือด ถ่ายเลือดถ่ายเลือด
ใช่ถ่ายเลือดคือมันต้องเอาอาวุธหนักเข้ามาและอะไรที่มันต้องเอาออกได้ต้องเอาออก
แล้วเขาถ่ายวไม่ แล้วเห็นไหมว่าลาปอร์ต้าเขา แล้วเห็นไหมว่าลาปอร์ต้าเขาเก่งขนาดไหน เขาถ่ายเลือด หกเดือนน่ะ
อืม
บาร์ซ่ากลับมาเป็นที่
อืม
สอง เลยนะ
ก็เอาไอ้ตัวนั้นออกแล้วเอาเอาใครกลับมานะเอาอ่าที่ซาบี้มาเป็นโค้ชเอาเลือดของลามาเซียมาเสร็จแล้วก็ต้องเหลือ
กลับมาเป็นรองแชมป์นะ ซาบี้ไงซาบี้มาคุมไง ใช่ ใช่เอาเลือดลามาเซียมา แล้วก็เซ็นฟรีโอบาเมยอง เซ็นฟรีนู่นเซ็นฟรีนี่
เออ
แบบเซ็น ๆ ๆ คือใช้คำว่าเซ็นมาถมไว้ก่อน เซ็นมาถมที่ไว้ก่อน เอา เอาเท่าที่กูจะเซ็นได้มาก่อน แล้วถ่ายเลือดคนที่มัน
ถูก
ไม่ได้ ถ่ายกรีซมันน์ออก
เครื่องมือไหนขึ้นสนิมมึงปล่อย
ถ่าย อันไหนที่มันแพงเกิน บ เกินความจำเป็นอะ
อืม
Griezmann เมสซี่
อืม
จริง ๆ เมสซี่เนี่ยเขาอยากเก็บไว้
อา
แต่ค่าเหนื่อยมันแพงเกินจริง
อืม
ๆ เขาก็ต้องปล่อย
อืมๆ
ปล่อยเมสซี่ ปล่อย Griezmann ปล่อย Coutinho เนี่ย พวกค่าเหนื่อยแพง ๆ Dembele เขาก็ปล่อยหมดสัญญาเห็นเปล่า
อืม
ปล่อยหมดสัญญาแล้วค่อยเซ็นใหม่
อืม ๆๆแล้วเหลือเดอยอง
เออคือมันเนี่ยแหละ อืม อา เดอยองเนี่ยเขาถึงอยากปล่อยไง เพราะว่าค่าเหนื่อยมันแพงเกิน
เฮ้ย แล้วถ้าประเด็นของเดอยองยอมลดเหลือสัก สองแสน
ก็อยู่ต่อสิ
ถ้าคุณอยากอยู่
ถ้าเดยองยอมแต่เดยองแจ้ง
ก็ต้องวัดใจแต่ตัว
แต่เอเย่นต์ เอเย่นต์ เอเย่นต์เดอยองแจ้งบาร์ซ่าว่า กูไม่ลด
โอเค งั้น มองเห็นทิศทาง
<chuckles>
มองเห็นทิศทางแล้ว มองเห็นทิศทางแล้วว่าจะเป็นยังไง
อืม
เหลือแค่ สิบเก้าล้าน เท่านั้นแหละ เชื่อว่ามันติดอยู่แค่ สิบเก้าล้าน นั้นน่ะที่ว่าตกลงจะเอายังไง
ใช่ ๆ มันติดไอ้สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด ล้านยูโร มันติดไอ้ตัวสิบเจ็ดล้านยูโรนั่นแหละ
อ่าสิบเจ็ดล้านยูโร ถ้ามึงเคลียร์ได้คือมึงจบ
มันติดไอ้ตัวนี้แหละ
เอาล่ะ
อืม
อยากให้เลวานไปบาร์ซ่านะ กับบาเยิร์นอิ่มแล้ว คุณไปบาร์ซ่าเถอะ แล้วบาเยิร์นมาเอา
ใช่ๆคือพิสูจน์ทุกอย่างกับบาเยิร์นแล้ว
บาเยิร์นถ้า ถ้าคุณอยากได้กองหน้าตัวใหม่ คุณมาเอาโรนัลโด้ก็ได้
ข่าวล่าสุด เอเย่นต์โรนัลโด้อะไปคุยกับปารีส คุยกับบาเยิร์น
อืม
คุยกับเชลซี
อืม
ทุกทีมปฏิเสธหมดว่าไม่
ไม่ไหว
ยังไม่สนใจที่ เออ ยังไม่ไหวที่จะเอาโรนัลโด้มา
อืม
เพราะอย่างที่บอกโรนัลโด้ไปค่าเหนื่อยยังไงก็แพง
ห้าแสนห้า จาก ห้าแสน น่าจะขึ้นห้าแสนห้า
อืม
ห้าแสนสี่
เป็นไปได้ หรือไม่ หรือไม่อะ
อืม
คือโอเค อายุเขามากขึ้นก็อาจ ค่าเหนื่อยอาจจะต้อง drop ลง แต่ทุกวันเนี้ยเขารับอยู่ที่แมนยูอะ
อืม
ห้าแสน
อืม
ถ้าเขาย้ายไปเขาก็ต้องได้อย่างน้อย สี่แสน ซึ่ง
อืม
ไม่มีใครอยากจ่ายตอนนี้ ด้วยความที่ว่าเพดานค่าเหนื่อยมันจะสูงเกิน
อืม ใช่ แล้วเศรษฐกิจอย่างงี้ด้วย
เอ็มบัปเป้เอ๊ย ปารีสเพิ่ง เพิ่งเพิ่มค่าเหนื่อยเอ็มบัปเป้เป็น วีกละล้านนะ
คือมัน ไอ้ สำหรับเอ็มบัปเป้กับปารีสเนี่ย เหลือแค่ไม่ให้แม่งนั่งผอ. อย่างเดียวแหละไอ้ห่า
เออ
คือมึงให้นั่งผอ. หรือเป็นเป็นเป็นผัวลูกมึงไปเลยก็ได้
เออคือ คือแต่ละทีม
จะได้สบาย
ทีมใหญ่ตอนเนี้ยเหมือนกับเขา เขาก็ save save เพดานค่าเหนื่อยตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นโรนัลโด้อาจจะย้ายยาก
ๆอืมๆมันต้องงี้แหละ คือ คือหลายทีมเริ่มมองอนาคตแล้ว
โรนัลโด้อาจจะย้ายยาก
คือ คือไม่ได้เอาแค่ แค่ปี สอง ปีแล้ว คือแม่งมองระยะห้า
ใช่ ๆ ๆ
ปี สิบ ปี ดูอายุด้วยโรนัลโด้เรื่องอายุเนี่ยมีปัญหาแล้ว
อืม ก็ก็จริง ๆ โรนัลโด้อยู่ต่อเราก็เชียร์นะ เพราะเราชอบโรนัลโด้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็เชียร์ก็เชียร์ แต่ถ้า ถ้าไม่ถ้าจะอยากไปก็อยาก
อืม
อยากให้ไปยูฟ่าไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้าอยากไปอย่างที่บอก นิกอยากให้ไปบาเยิร์นถูกไหม
เออ
ส่วนตัวอะอยากให้ไปปารีส
ใช่ๆ ก็ ก็แล้วแต่ไง
อืม
คือเราคิด เรามองว่า
เออ
คือโรนัลโด้ไม่สมควรจะไปเล่นกับเมสซี่ คุณควรเป็น บ ทั้ง สองคนที่จะเป็น
คู่คู่กัดตลอดกาล คู่อริตลอดกาล
อาคุณคุเพื่อให้ทุกคนมองว่าในยุค
เฮ้ย
ในยุคนี้เรามีสองคน
คิดดูดิว่าวันหนึ่งอะที่ เอ่อ เหมือนหงอคงกับเบจิต้าตีกันมาทั้งเรื่องอะ แล้ววันหนึ่งต้องร่วมมือกันปราบบู มันเท่นะเว้ย
คือคือมึง ก้อง ซึบาสะกับ Hyuga Kojiro อะ วันหนึ่งที่มันมาเตะคู่กันอะ
เหมือน Naruto กับ Sasuke อย่างเงี้ย
คือคือ คือ คือทั้งคนทั้งสอง ทั้งคู่พากันดับเลยนะ มึงเข้าใจเปล่า ใน ในการ์ตูนอะ
ไม่รู้สิ
ถูกไหม?
Naruto Sasuke กัดกันมาทั้งเรื่องอะ วันหนึ่งมันร่วมมือกันปราบปีศาจแม่งเท่ว่ะ
อืม มันเป็นได้แค่ในการ์ตูนเท่านั้นแหละ
<chuckles>